แต่ที่เราจะพูดต่อไปเนี่ยก็คือเราจะพูดถึงถนน
เออ
ต้องพูดว่าอันนี้สาธุ educational purpose นะครับ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหนึ่งในเรื่องเล่าคลาสสิกก็คือโค้ง อุบัติเหตุ
อ่า
โค้งอุบัติเหตุตรงนี้ที่เรากำลังจะผ่านกัน
บ่อย
ถ้าพอเราข้ามตอนนี้มันแยกเขาเรียกแยกเลย
แยกรัชดาลาดพร้าว
แยกรัชดาลาดพร้าวเนี่ยมันก็จะเป็นรัชดาอีกด้านหนึ่ง
ครับผม อืม
ที่จริงรัชดามันยาวแบบยาวมากเลยนะยาวไปจนถึงนู่นฝั่งนู้น
อืม
นะครับแต่ว่าพูดถึงอันนี้อย่างนี้ก็ เราก็จะคุ้นเคยกันนี่ศาลอาญาแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี
ศาล ครับผม
กรมการค้าแล้วก็มหาวิทยาลัยกรมการค้าภายในอะไรเงี้ย
มหาวิทยาลัย ใช่ใช่ มีคปภแล้วก็ตรงนี้ก็มีพรรคการเมืองเยอะเหมือนกันนะเป็นออฟฟิศพรรคการเมือง
ใช่ ก็พูดได้อะพรรคพลังประชารัฐอยู่แต่พลังประชารัฐจะอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มีพรรค
อืม ครับผม
ชาติพัฒนากล้าเนี่ยอยู่ตรงอยู่เดี๋ยวเราพรรคก็เหมือนมีภูมิใจไทยด้วยมั้ง
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ภูมิใจไทยอยู่ตรงนู้น
อยู่
อยู่เส้นพหล
พหลเกษตรเออครับ
แต่นี่นี่ศาลทั้งหลายก็อยู่ที่นี่นะครับก็ต้องพูดว่า
อ่าศาลแพ่ง อืม
อันนี้มันก็เป็น หนึ่งในสิ่งที่เราจะนึกถึงรัชดาเหมือนกัน
อ่า
แต่ที่เราจะพูดต่อไปเนี่ยก็คือเราจะพูดถึงถนน
เออ
ต้องพูดว่าอันนี้สาธุพูดอันนี้พูดเป็น educational purpose นะครับ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับก็คือว่า หนึ่งในเรื่องเล่าคลาสสิกก็คือโค้ง อุบัติเหตุ
อ่า
โค้งอุบัติเหตุตรงนี้ที่เรากำลังจะผ่านกันเลยนะครับ
บ่อย ครับผม
ก็ต้องพูดว่าสุดท้ายแล้วมันคือความผิดพลาดในการทำถนนเนาะ
อืม
แล้วก็รถมันวิ่งเร็วเกินไป
ครับ
รถมันวิ่งเร็วเกินไป พูดยังไงดีล่ะ ก็อาจจะต้องพูดว่าเราอยากเห็นการที่ทำให้รัชดามันมีการจราจรที่โฟลว์กว่านี้
ครับ
เนาะให้มันโฟลว์กว่านี้ให้มันไปได้ดีกว่านี้แล้วก็ไม่อันตรายเนาะคือเราคิดว่ามันน่าจะมีการจัดระเบียบการทำถนนใหม่อะให้มัน
อืม
ไม่มีปัญหาจนเกินไปนะครับแล้วก็บางทีแล้วเนี่ยเราอยากให้รถไฟฟ้ามันผ่านมามากกว่านี้เนาะเพราะว่า
ครับ
กลายเป็นว่ารถไฟฟ้าไปผ่านแค่ย่าน แบบย่านบันเทิงย่านธุรกิจแต่ไม่ค่อยมาผ่านฝั่งนี้ซึ่งแบบ
อืม ใช่
ที่จริงคนก็ต้องมาเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นกรมการค้าไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวเรายูเทิร์นเราก็จะเจอละ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรมการค้าหรือไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่งศาลอาญาอะไรเงี้ยอะ พูดเถอะ
อืม
เวลาเขามาประท้วงกันอ่ะเขามาประท้วงหน้าศาลกันอ่ะก็อยากให้เขามากันง่ายๆแล้วก็พอมากันง่ายรถก็จะได้ไม่ติด
ครับ ใช่ อืม
เนาะอันนี้คือเราไม่ได้ว่าใครนะเราพูดถึงว่าเมื่อมันสะดวกเนี่ยประชาชนก็จะได้รับสิ่งดีๆได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น
เออ ก็มีทั้งสามารถประกอบกิจกรรมได้แล้วก็เขาเรียกอะไรทุกคนก็ยังใช้ชีวิตตามปกติได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ครับนั่นเดี๋ยวสอนอก็อยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยนะ
ใช่ก็คือเราคิดว่า นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะให้อยากให้ขยายมาเพราะว่าฝั่งนี้มันไม่มีรถไฟฟ้าเขาพูดอย่างนี้คือมันมีแค่หัวถนนตรงสถานี
อ่า
MRT ลาดพร้าวแต่ที่จริงฝั่งนี้ก็ควรจะต้องมีอ่ะ
อืม
ควรจะต้องมีขึ้นมาหน้าศาลก็ได้ เอาจริงๆอ่ะพูดก็พูดเถอะ
เออ
ผ่านมาครึ่งโลกอ่ะ
อือฮึ
ก็มีประเทศไทยนี่แหละที่รถไฟฟ้าผ่านแต่ย่านธุรกิจ แต่ไม่โผล่ขึ้นตามย่านราชการ
เออ
ใช่ไหมอย่างเวลาเราไปเที่ยวฮ่องกงมันก็จะมีสถานีเซ็นทรัลสถานีอะไรที่มันโผล่ขึ้นมากับศาลาว่าการเมืองอ่ะ
ครับ เออ
คือให้ทุกคนมันมาติดต่อราชการง่ายไง
ใช่ครับผม
อันนี้คือแบบพูดก็พูดเถอะรถไฟฟ้าบ้านเราที่เราชอบรายการเราจะพูดเรื่องรถไฟฟ้าเนาะ
เออ
ก็คือรถไฟฟ้าบ้านเราแม่งโผล่แล้วห้างอ่ะ
อืม
โผล่แล้วตลาดอย่างเงี้ย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันควร จะแบบมีโผล่มาเนี่ยอ่ะนี่ฝั่งเนี้ยเนี่ยถนนรัชดาโซนข้ามมาเนาะแล้วก็เป็นศาลเป็นไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ย
ครับ อืม
ก็จะเห็นว่า มันเดินทางสาธารณะลำบากนะอย่างคือมีเต็มที่ก็คือรถเมล์ มีเต็มที่คือรถเมล์ผ่านมา
ใช่
อย่างเงี้ยแล้วมีคปภ.คปภ.คืออะไร
คุ้มครองผู้บริโภค
ประกันภัย
เออประกันภัยเอออันนั้นมันสบคอันนั้นมันสบคนี่หว่า
สคบ
เออสคบสคบ
นี่เราจะลืมนะนี่ตะกี้ผ่านมาแล้วไม่ทัน
อ่าฮะ
จันเกษมมาเวลาราชภัฏจันเกษมนี่พรรคพลังประชารัฐอีก
อ่า ครับผม เออ
อันนี้ไม่ได้อะไรนะแค่ผ่านมาเฉยนี่ก็พูดถึงเฉยเพราะพรรคกล้าเราผ่านมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมพรรคกล้าเราผ่านมาแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยมันไม่มีรถไฟฟ้าเลยแล้วรถเมล์แล้วก็รถติดไง เราก็
อืม
การขนส่งสาธารณะมันก็ช่วยได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังช่วยลดการใช้รถใช้ถนนก็ไอ้โค้งอันตรายที่แก้ไม่หายสักทีเนี่ย
อืม
ก็จะได้อุบัติเหตุก็จะได้ลดลง
ครับ
คนก็จะได้ผ่านมาใช้บริการ ดูแล หรือไม่ดูแลตัวเองแล้วก็สามารถที่จะ มา หน่วยงานราชการต่างๆได้ง่ายขึ้นเนี่ย
อืม
มีกรมการค้าภายในมีนู่นนี่นั่นมีตลาดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะง่ายได้ง่ายขึ้น
คือโอเคแหละว่ามีรถไฟฟ้าอยู่ตรงหัวถนนน่ะหัวแยกอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดว่ามันคงจะเป็นหับใหม่
อืม อืม
ที่แบบอาจจะทำให้มันดีขึ้นนะแต่ว่าเนี่ยมันก็เราก็ยังเห็นอยู่นะครับว่า
อืม
เส้นเนี้ย จะไปแบบอยู่กลางๆถนนเส้นเนี้ยก็ยังลำบากอยู่
อืม
นะฮะถ้ามีรถไฟเนี่ยก็จะดีขึ้นเยอะ
ใช่แล้วนี่อาจจะกลายเป็นโมเดลใหม่ก็ได้ที่ เราน่าจะลากขนส่งสาธารณะอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนาะที่แต่ละพรรคการเมืองกำลังพูดถึงและอยากให้มันเกิดขึ้นหรือบางพรรคก็เคลมว่าเรารัฐบาลยุคเราสร้างมา80กว่าโปรเจกต์เนี่ยวิ่งอยู่ในสดๆเลยเนี่ย
อืม ครับ เออ อืม อืม เออ
คือระหว่างที่กำลังเคลมกันอยู่เนี่ยลากผ่านมึงลากผ่านหน่วยงานราชการหน่อย
อืม
เนาะคือไม่ใช่แค่ที่นี่นะที่อื่นด้วย ที่อื่นด้วยนะที่อื่นด้วย
อืม
เช่นแบบเราจะไปหน่วยงานราชการบางหน่วยงานเนี่ยโหไปยากไปเย็น
ใช่
ขนาดรัชดาอยู่กลางเมืองเนี่ย ยังไม่มีรถไฟฟ้าเลย
อืม
เดินไกลนะจากรถไฟฟ้าลาดพร้าวไปศาลอาญาเนี่ยไกล
อืมไม่ว่าจะเป็นแบบไปทำพาสปอร์ตไปสถานทูตก็คือแบบมัน
นะครับ อืม
จะว่าไงเดี๋ยวมันมีหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานราชการเลยครับที่ต้องการที่แบบให้มันไปง่ายกว่านี้
อืม
นะครับ เพื่อที่จะได้ว่าเราไม่ได้ไปห้างอย่างเดียว <laughs> เออ
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
เออเราไม่ได้ไปห้างอย่างเดียวไง
เราไม่ได้นั่งรถไฟฟ้าเพื่อไปห้างอย่างเดียวนะเรานั่งรถไฟฟ้าเพื่อไปทำธุระปะปังด้วย
เออ ทำธุระไปทำงานอะไรต่างๆนะครับ
เออ สมมุติอะพูดยกตัวอย่างที่จริงก็ว่าจะขับก็น่าจะมีโครงการไปขับไปที่นั่นแหละ
อืม อือฮึ
เช่น เช่นศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีรถไฟฟ้านะเว้ยแต่ว่าไอ้ห่าทุเราต้องไปติดต่อแบบสารพัดเรื่องอะ
<laughs> เออ
ที่นั่นอะนะครับยังไงก็อาจจะต้องดูกันหน่อยอะนะว่ายังไงแล้วก็เอาใช้รัชดาเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ
ครับ ครับผม
นี่คืออนาคตของรัชดาว่า
อืม
รัชดานอกจากที่จะมี อย่างงู้นอย่างนี้แล้วที่เราพูดถึงเรื่องจัดโซนอะไรเงี้ยนะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยคือเรากำลังถูกเขาเรียกนะถูกบุกเบิก
อืม
โดยบรรดาทุนจากต่างชาติด้วย
ก็แบบเขาเรียกว่าก็อาจจะเป็นไชน่าทาวน์อีกอันนึงก็ได้อะไรอย่างงี้นะ
เป็นไชน่าทาวน์ที่ไชน่าทาวน์จริงๆอ่ะ